จ้า มื้อนี้ก็สิพาไปเอาของเด้อจ้า ทางก็สิยากแหน่เนาะจักหน่อย ขับรถไปเอาของก็ชมบรรยากาศริมคลองจักหน่อย ต้นไม้รกรก ทางข้างก็สิมีเพิ่นปลูกผักปลูกหมี่กัน ปลูกบักพริก ปลูกอ้อย ฝั่งด้านทางนี้ก็สิเป็นคลอง มีแต่ต้นไม้สีเขียว หม้องนี้เพิ่นก็สิเอิ้นว่าท่าน้ำกิน ทางไปบ้านท่าแก วันนี้ก็สิพาไปเอาผัก ในสวนผสมของพ่อแดงแม่พิศ จ้าก็มาใกล้สิฮอดแล้วเนาะ อันนี้ขี่รถพาวัดมาเลยค่ะ ฮอดแล้วจ้า นี่เด้อจ้าทางเข้าไร่เพิ่น อุดมสมบูรณ์หลาย มีของขายตลอดปี อันดับแรกต้องบีบแตรเอิ้นเพิ่นก่อน ฮอดแล้วจ้า สวนอิหยังอะ น้ำปั่น สวนน้องน้ำปั่น น้องสไปซ์ อู้ ม่วง ดกดก ผักคะ อันนี้ก็เป็นบ่อปลา น้ำมะพร้าวน้ำหอม มะนาวเพิ่นก็ปลูกเต็ม โอ้ สะออนผักคะหลาย ล่ะ บักนาวก็ เป็นตั้งแต่หน่วยอยู่ดินพี้ มีแต่แนวขาย มีเทิงบักพร้าวบักนาวอ้อมสวน ผักคะ นี่ก็หัวกะ ตอน กำลังสิแตกออก อันนี้ก็บ่มีเวลาเก็บจักเที่ย มีหอดแมงลัก พริก แจ่ว ละมุด อันนี้ก็คือ ต้น ถั่วพู แต่ว่าช่วงนี้ บ่มีหน่วยให้เก็บ โอ้ยละมุดอย่างดก สวนเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เป็นบักบวบ เก็บหลายเที่ยแล้ว สภาพก็เลยเป็นจั่งซี้ บักพริก บรรยากาศดีคัก โอ้ใน หม้องในตรงกลางนั่นแต่กี้ก็หว่านข้าว พอหว่านข้าวเสร็จแล้ว เราก็ไถหว่านผักชี นี่จะเป็นบักบวบหอม ปลอดสารพิษ อันนี้ก็สิหม้องมุงสแลมไว้นี่ก็เป็น ขึ้นฉ่าย แต่ว่าตอนนี้ มัน บ่ได้ทันได้รื้อฟื้นเฮ็ดใหม่ แต่ก็พอได้เล็มขายอยู่ อันนี้ก็จะเป็น สวนข้างๆ เพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงคือกัน บ่อปลา อันนี้ก็จะมีผสมผสานกัน มีบวบหอม มี เอ่อ ถั่วพู แต่ตอนนี้ก็มีหน่วยแต่บักบวบหอม ปลอดสารพิษทั้งนั้น ถั่วพูน่าจะ มักอากาศหนาว เพราะยามหนาวนี่ดกดก อย่างงาม ฝั่งนั้นยาวไปที่เป็นบักพร้าวกับ เอ่อ บักพร้าวกับบักนาวอ้อมสระเบิด นี่ก็เอาเฟียงไว้ถ้าปลูกผัก พนักงานเฮ็ดผักค่ะ
มาแล้วเด้อ อืม
มาแล้วก็ฟ้า มาแล้วก็ฟ้ามัดเขาผู้มัดอยู่นะ มาได้ไหม
ว่าไม่เฮ็ด
ในเมื่อไปมัดอีก
เปล่ามาเฮ็ดซอยจริงๆเนี่ย
อืมสวยไรเจ้าบ่มาเจ้าไรอ่ะ
ไปเราไปมาเฮ็ดซอยเว้ย
มันเฮ็ดยากนะ
อ๋อเฮ็ดยากกว่าไหนนะ
มันเชื่ออะไรต้นใดเนี่ย
ต้นมันแก่แล้วเนาะ
อืม
โอเคเนาะเราเฮ็ดเนาะแม่ไว้แนวทำไมเนี่ย
มันเจียแล้ว อุ้ยให้ไม่เฮ็ดข่อยก็บ่ไม่เฮ็ดอีกเด้อ
<laughs>
เด้อแต่สิเศร้าเด้อ อืม แล้วก็เอาแล้ว
เจ็บหัวปุ๊บมือก็เจ็บเนี่ย
มันยากกว่าเนี่ย
มื้อนี้บ่มีคนเก็บผักขะเจ้
บอกมานี้มานี่นะ พ่อมาอยู่พ่อ
ยากเฮ็ดซ่าเลย
ของโทรหาพ่อเลยบ่
โทรหาแล้ว
อ้อ
แม่เอามือแม่ตุนไว้ให้ทีนี้เที่ยงครูโทรมาขอเที่ยงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นคันรถโดนเอาเราก็ได้ด้วย
โทรหาแม่สนบ่
เราก็ได้ ของเก่า
เอาแล้วอันนี้เด้
อันนี้ไว้เป็นขั้นสมเลย
มันบ่ได้ยากดอกว่าที่บ่หลาย
เรียก
<laughs>
มันสวยเนี่ย
หัวต้นมันใหญ่กันทั้งหมด
ได้เก็บพริกไว้บ่เมื่อวาน
เก็บได้ห้าโลเนี่ย
เอ้ยเพิ่น
ไม่เห็นเดี๋ยวมันแดงมันดาดเลย
เอาไว้จะปลูกก็ได้น่ะนะหัวแห้งแล้วมันก็แจ้ให้แล้วน่ะนะ เบิ่งเล่นเด็ดฮอดเปยฮอดปลายปานนี้มันก็ยังบ่หล่นอยู่
ต้องแต้มทีละร่องเนาะพอดี แต้มเองขายเอง
ไม่มีใคร
ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าแต้มปุ๊บไอ้ถ้าแต้มแบบทีละร่องทีละหยังจะแบบถ้าเกิดว่า
อ่า เฮ็ดไว้
ยามนั้นก็ยี่ได้บ่ต้องจ้างคนไง
อืม ลอกไป
ค่อยลอกไปถ้าเกิดว่าเฮ็ดหลายๆถ้าเกิดว่ามันแพงมันก็จ้างได้อยู่ถ้าเกิดว่ามันถึงสิแล้วบ่ได้หยัง
บ่ได้กำไรเนาะ อันนี้ของใครน่ะ
แฮ่ง เศรษฐกิจจั่งซี้ก็
ของยายเด้
อืมย้ายเถอะ
บักนาวก็ยังบ่ได้มีน้ำเนาะหน่วยใหญ่ซื่อ
ว่าบักน้าพอตัวจิบให้นายเมื่อวานเนี่ยจ้า นี่นะ อย่าไปปากแต่นายนะบอกว่าเอามะม่วงมากินเนี่ย
มันไม่ได้ดอก
พาเอามะม่วงมากิน
ฮะ จ้า
เอามากินรถ
มาทันแล้วยายกอง
ไปหามะม่วงต้นไป
แล้วว่าเราไปจังหวัดหยังบุ
ที่จะโลก
เป็นลูกไปที่
อะไรรถ
อะไร
อ๋อนึกว่าไปเบิ่งงาน
มันเขาไปขั้นสมเหรอยังเลยเสีย
ส่วนหลายก็คั้นส้มแล้ว
นี่เนี่ยแล้วก็เอาแต่หัวมันขั้นเนาะ
อืมหอมมัน
มัน
ขั้นสูงที่อก ต้นไม่พริก
เพชรเดียมาเทละเก้าโล
อย่ามาย้ำเด็ก
ของแม่ก็
สิบโล
ก็มา
เพิ่งฉีดยา
ก็ขั้นแต่สมมันเด้อ
รอล้างยาก่อนจั่งสิลบ
ยายอ่ะ
ร้านนี้ของมีผักซีมาหน่อยนะ
ผักสีหยัง
ผักซีเจ็ดอ่ะ
สีหอมมีหักบ่หลาย
ผู้ใดเฮ็ดให้
ป้าบุญบ้านห้วยหวาย
ว่าบ่มีแม่จะบอกให้ไม่ยินรัก
<laughs> เพิ่นคือบ่เห็นว่าจั่งใดเพิ่นก็มีเบอร์นางอยู่เดะ
เออไม่ได้ยังไงให้เพิ่น
บ่กล้าท่านเหรอวะบ่กล้าถามให้ท่านเหรอวะว่ามีบักซีว่าท่านน่ะบ่มีผู้ซื้อ
ให้เพิ่นถามมาซะหน่อยเพิ่นบ่กล้าเลยเนาะ
เอาถ้าเอาถ้ายามนั้นนะก็เอาคือเก่าล่ะแต่หากว่าเอา
ให้ว่าท่านว่าน่ะ อืม
ให้เพิ่นโทรหา
บ่ได้หลาย
อืม
ให้เพิ่นโทรหาเอา
<laughs> นางก็บ่กล้าถามแล้ว มันขาคนอื่นเนาะ
อืม
เราก็บ่อยากไปตัดขาเพิ่น
ซื้อให้ท่านเนี่ยเจ๊บุญก็กล้านะไปเด้
ก็เฮ็ดให้มื้อละ
อืม
สิบแผงยี่สิบแผงก็เฮ็ดว่าไปหยังหยิบบ่ทันเนาะแค่นั้นนึงเนาะ
อืม เนาะ
หันเราคุมเราหลายคนอยู่
แล้วก็ลูกมาค่าเดือดท่านเหรอที่มีเฮ็ดนี่
เออ ตื่นตีตีตีห้าเราไปเรา เราหอบเรา
ข้างกับเขาเอาว่าบ่เด้
โอ้ เราหอบนั่นคือเราคนเฮ็ดต่อยหลายอยู่ปะลักน่ะ เขาบอกไปที่ไหนงั้นคนซื้อเราก็ว่าว่าซั่นล่ะ
อืม
ไปได้
บ่ลวงเลยเนี่ย
เอาไม่บนบ่เอาเด้อ
บุญกับพ่อไปทำให้เขาดอกมั้ง
เอา
ที่กันจะพูดแล้วว่าให้แค่ดอก
เอา
ยังกับเธอฉันต้องเสียงว่า ทางของไปแค่ดอกไปคนอื่น